สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าของคนคนหนึ่ง อันนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ คุณผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องที่คนโบราณชอบพูดกันไหมครับว่า เวลากลางคืนเนี่ย ถ้าได้ยินเสียงอะไร ห้ามทัก ห้ามขานรับ หรือเรื่องความเชื่อที่ว่า ถ้าเห็นผี ห้ามทัก ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ ว่าไอ้ที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นคนหรือผี ซึ่งเป็นที่มาของเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าเนี่ยนะครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว ผมได้มีโอกาสไปเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในจังหวัดเชียงรายนะครับ คำใบ้ของมหาวิทยาลัยนี้ก็คือ เป็นมอที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็ตอนนั้นผมอยู่ประมาณปีสองแล้วครับ ก็เลยย้ายออกมาอยู่หอนอก แล้วก็ได้รู้จักพวกรุ่นพี่ที่อยู่ในหอ รุ่นพี่ปีสี่ ปีห้า ดรอปซิ่วอะไรเงี้ยนะครับ ก็คุยกันถูกคอ ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันเงี้ยครับ มีอยู่คืนนึงครับ เล่นเกมกันจนดึกเลย ประมาณเที่ยงคืน แล้วก็ลงมาคุยกันหน้าหน้าหอ ปรากฏว่าหิวครับ ทุกคนก็เลยลงความเห็นกันว่า เออ ไปกินข้าวต้มในเมืองกันดีกว่า เจ้าประจำเจ้าอร่อยเรา ซึ่งระยะทางระหว่างจากหอของผมไปถึงที่ร้านข้าวต้มในตัวเมืองจังหวัดเชียงรายเนี่ย ประมาณ ยี่สิบ กิโลได้ครับ ตกลงกันได้แล้ว ก็ขอคนที่มีรถยนต์เอารถไปกันแชร์กัน พอขับรถมาได้สักพัก เราจะต้องผ่านอำเภออำเภอหนึ่งครับ ชื่ออำเภอบ้านดู่ ระหว่างทางเนี่ย ผมก็ดันไปเห็นรถคันหนึ่งประสบอุบัติเหตุครับ เป็นรถกระบะสีน้ำเงินเก่าๆ ชนยับเลย พังยับทั้งคัน ผมก็ชี้ให้พวกพี่ๆดู ว่า เฮ้ยพี่ดูดิ โอ้รถชนกันพังยับเลย ตอนนั้นก็ไม่ไม่มีกู้ภัยแล้วนะครับ ก็มีรถตำรวจอยู่คันเดียว ซึ่งไอ้ตอนที่ผมเห็นเนี่ย ข้างรถที่พังยับเนี่ย ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งครับ เป็นชายวัยกลางคน หัวล้าน ใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้า ใส่กางเกงสแล็ก แล้วบนเสื้อเนี่ยมีคราบเลือดครับ เลือดเปรอะเลย เหมือนว่าเขาได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจเลยครับ ไม่ได้บอกใครด้วย ระหว่างที่ทุกคนกำลังตื่นเต้นกับอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ เราก็ ขับรถกันไปคุยกันไปเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุ จนมาถึงร้านข้าวต้มครับ ก็เลยเริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น ผมเป็นคนไปสั่งกับข้าวครับ ระหว่างที่พวกเราจะเข้าไปในร้านเนี่ย ในร้านข้าวต้มก็มี มีโต๊ะที่มานั่งก่อนแล้วอยู่ประมาณสองโต๊ะครับ ลูกค้าก็ไม่ได้เยอะนะครับคืนนี้ เพราะว่ามันอาจจะดึกแล้วหรือยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า ผมก็ไปบอกพนักงานว่าอ่าพี่ครับ สั่งอาหารหน่อยครับ พนักงานก็ถามผมว่า อ๋อมากันกี่คนครับเนี่ย ผมก็บอกว่า มากันสี่คนครับ ไอ้ความแปลกเนี่ยครับมันแปลกตอนที่เขาเอาจานช้อนส้อมมาให้ เขามาให้พวกผมห้าชุด พวกผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับว่าแบบ เออ มันเขาคงฟังผิดมั้ง บอกว่าสี่เอามาทำไมห้าเราก็คุยกันตลกเฮฮากันไปกินข้าวอิ่มคุยเล่นกันเสร็จ ก็ประมาณสักตีหนึ่งกว่า อยู่ที่ร้านข้าวรวมขับรถเข้ามาในเมืองด้วย ก็อิ่มเสร็จก็กลับกันกลับไปเล่นเกมต่อไปนอนดีกว่า ไอ้ระหว่างทางขากลับเนี่ยแหละครับ มันก็ต้องผ่านอำเภอบ้านดู่เหมือนเดิม แต่ว่าขากลับเนี่ย เราจะไปเจอสามแยกสามแยกหนึ่งซึ่งจะเป็นสามแยกที่ เอาไว้เลี้ยวเข้าไปที่สนามบินของตัวจังหวัดเชียงรายนะครับ ไอ้ความแปลกก็คือ รถคันที่เกิดอุบัติเหตุนั่นนะฮะ มันมาจอดอยู่ตรงสามแยกนั้น ผมก็ไม่รู้ว่ามีใครไปลากรถมา หรือว่าทำไมเขาไม่เอาไปไว้ที่โรงพักทำไมต้องเอามาไว้ที่ตรงนั้น ก็เป็นผมอีกแล้วครับที่ทัก เฮ้ยพี่ดูดิ แม่งเอารถมาไว้ตรงเนี้ย ทำไมไม่เอาไปไว้โรงพัก แล้วลุงคนที่ยืนเฝ้ารถตอนที่ผมเห็นตอนขามา ก็ยังยืนเฝ้ารถอยู่ที่เดิมทำไมไม่โทรเรียกลูกหลานมารับ ทุกคนก็หันไปมองครับ เราก็ขับเลยไป ระยะทางระหว่าง จากตัวเมืองมาบ้านดู่ก็ประมาณสิบกิโล และจากบ้านดู่ไปหอผมก็ประมาณสิบกิโล ตอนเราออกจากอำเภอบ้านดู่มา ก็มีพี่คนหนึ่งถามผมว่า เฮ้ย คนเคินอะไรไม่เห็นสักคนเลยมึงตาฝาดปะเนี่ย พี่รุ่นพี่อีกคนก็บอกว่า เออมึงแม่ง โจ๊กและ กลัว กลัวเกรียนไม่พอไงมึงนี่ฮาฮาเกินไปละฮาเกินไปละ ผมก็ยืนยันกับพวกพี่ๆว่าพี่ผมเห็นคนจริงๆเขาก็บอกว่าใครจะมายืนวะตีหนึ่งแล้วถ้ามันชนจริงเขาก็ไปอยู่ที่อื่นแล้วดิกลับบ้านกลับช่องไปแล้ว ผมก็เออเนาะ หรือว่าผมตาฝาด พอเริ่มขับไปเรื่อยๆ ทุกคนเคยเห็นทางเวลาเราขับรถไหมครับ เสาไฟฟ้าข้างทางมันก็จะมีระยะของมันอยู่เรื่อยๆ ไอ้สิ่งผิดปกติเนี่ย เกิดขึ้นที่พี่คนขับครับ ตั้งแต่ที่ผมทัก แกเงียบครับ เงียบผิดปกติ และอยู่ดีๆ แกก็บอกผมว่า มึงเนี่ยนะ ไม่น่าทักเลย ทำเรื่องซะแล้ว ทุกคนก็หันไปถามพี่คนที่ขับรถว่า อะไรเหรอ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ แกก็ได้แต่บอกว่า เออ เดี๋ยวถึงหอกูจะเล่าให้ฟัง ขับไปสักพัก ตอนที่ใกล้จะถึงหออีกประมาณห้ากิโลเมตรสุดท้ายนะครับ แกก็บอกว่า เฮ้ย พวกมึงอ่ะ ใครมีเศษเหรียญอ่ะ ส่งมาให้กูให้หมดเลย เหรียญอะไรก็ได้ รีบๆเลย น้ำเสียงแกแบบเหมือนคนตกใจอะครับ ตกใจมาก ทุกคนก็รีบล้วงเหรียญเอาไปให้แก และแกก็เปิดกระจกครับ แล้วก็โปรยเศษเหรียญโยนไปข้างทางหมดเลย ทุกคนก็ยิ่งงงกับการกระทำของแกใหญ่ กับอาการแปลกๆที่แกเป็น เพราะว่าขามาก็ยังคุยกันสนุกสนานตลกเฮฮากันอยู่ จนมาถึงหอกันจนได้ครับ ทุกคนก็ไปรวมกันอยู่ห้องพี่คนที่ขับรถ ก่อนแกจะเล่าให้ฟังเนี่ย แกด่าผมก่อนเลยครับ มึงอ่ะ ไม่มีใครสอนหรือไงวะ ว่าเวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ย ออกไปไหนเจออะไรอ่ะ อย่าทัก ฟังผู้ใหญ่เขาบ้าง ผมก็ยิ่งงงไปใหญ่เลยครับ ก็คิดว่าแกเนี่ยอำผมแน่ๆเลยทรงนี้ เพราะว่าพี่ๆผมเขาก็ชอบแกล้งผมนะฮะ ก็ผมก็ย้อนแกไปว่า เอ้า ก็มีอะไรล่ะพี่ มันก็รถชนเฉยๆเปล่า ไม่มีอะไรหรอกมั้ง หรือพี่เจอดี ผมก็ทะลึ่งแหย่แกไปแบบนี้ แกก็บอก ก็เออดิ มึงไม่เห็นอย่างที่กูเห็นนี่ เท่านั้นแหละครับ เพื่อนเขาอีกสองคนก็บอกว่า เออ มึงก็เล่าได้สักทีลีลาอยู่ได้ แกก็เล่าว่า หลังจากที่ผมทัก ว่าเจอซากรถตรงสามแยกที่ไปสนามบิน แล้วก็เจอคนยืนอยู่ตรงนั้นคนหนึ่งนะฮะ แกก็บอกว่า ตอนที่ขับมาเลยอำเภอบ้านดู่ออกมาเนี่ย ทุกๆเสาไฟฟ้าจะมีชายวัยกลางคน หัวล้าน ใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้า ใส่กางเกงสแล็กสีดำ มีคราบเลือดเปรอะเสื้อ มายืนคอยอยู่ทุกๆเสาไฟฟ้าเลยครับ ทีแรกแกก็ว่าแกตาฝาด ขับรถผ่านแกไปเสาหนึ่ง เสาข้างหน้าแกก็ยังไปยืนอยู่ตรงนั้น ดักรอ ผ่านไปอีกเสาหนึ่ง แกก็ไปยืนดักรออยู่ตรงนั้นอยู่เรื่อยๆ จนพี่คนขับแกทนไม่ไหวที่ขอเศษเหรียญให้โปรยออกไปนั่นแหละครับ ซึ่งทีแรกเนี่ยจากไอ้ความคิดที่ผม คิดว่าแกอำผมเนี่ย ผมไม่ได้บอกใครเลยนะครับว่าครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ย คนผู้ชายที่ผมเห็นใส่เสื้อ สีฟ้า หัวล้านใส่กางเกงสแล็ก อีกสองคนในรถ ก็ยืนยันว่าไม่เห็นคน แถมยังมาด่าผมด้วย ตอนแกเล่าแกก็บอกว่า ลุงคนนี้ตามไม่หยุดไม่หย่อนเลย มีแกเห็นคนเดียว แถมยังทิ้งท้ายมาให้ผมว่า มึงนะ สงสัยจะไม่ได้นอนกันละมั้งคืนนี้ ระวังตัวไว้ด้วยนะมึง โอ้โห จากที่แกเล่ามา รูปพรรณสันฐานของลุงที่มาดักรถ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับว่าขนทั้งตัวนี่ผมจะลุกมากขนาดไหนเสียวสันหลังวาบเลย ทั้งๆที่เป็นคนไม่กลัวผีเลย หลังจากนั้น พอกลับมาที่ห้อง ผมก็ไม่ได้นอนเลยครับ เพราะว่า รอจะไปใส่บาตร ทำบุญสังฆทานไปถวายพระให้ ให้ดวงวิญญาณที่เจอเมื่อคืน ที่รุ่นพี่คนที่ขับรถของผมได้โปรยเหรียญไปเนี่ยครับ ผมมาถามแกทีหลัง ปรากฏว่าแถวบ้านแกเนี่ยมีความเชื่อว่า ถ้าเกิดเรา โปรยเหรียญลงข้างทาง เวลาพาคน คนตายจะได้กลับบ้านถูกอย่างนี้นะครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับ เรื่องเล่าของผม ผมก็ไม่รู้ว่ามันบังเอิญหรือเปล่าที่เขาเห็นเหมือนกันกับผม หรือว่าเขาแค่อาจจะอำหรือเป็นแค่เหตุบังเอิญ ตั้งแต่เหตุการณ์ที่ผมได้เจอในคืนนั้น ตั้งแต่นั้นมาเนี่ย ผมก็เลยเรียนรู้เลยว่า เวลาเห็นอะไรข้างทาง จะไม่ทักครับ จนต้องขับเลยมันมาไกลๆก่อน แล้วถึงจะคอยพูดกัน แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไง ก็ถ้ามีเรื่องน่ากลัวน่ากลัวแบ่งปันอยากจะมาให้ผมเล่าก็ รบกวนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดอยากให้กำลังใจช่องก็ กดกดถูกใจกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์แนะนำติเตียนได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับผมยินดีปรับปรุงรับฟังเสมอ ครับ ขอบคุณมากครับ